กุหลาบแดง กำลังบานที่อายส่ง มอบให้แม่ชมยง ดำรงความรักไว้ อย่าไหลหลากปัญหาเช่า พี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอฝากให้เจ้า ตามเมื่อบัดน้ำไกล เมื่ออาลัย ให้นางหวน ให้ส่งคืนอย่ารอสา
โอเค เนื้อหาพิเศษในวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนทุกคนในเรื่องของการเกริ่นนะครับ การเกริ่นก็คือการเล่นคลอตามเนื้อเพลงนะครับ ในช่วงท่อนแรกของเพลงเพลงนั้นเฉยๆนะ ไม่มีอะไรมากมาย แล้วก็ผมจะมาสอนวิธีพื้นฐานให้เราได้ลองไปฝึกหัดกันก่อนตรงนี้นะสำหรับใครที่ฝึกพื้นฐานคล่องแล้วเราสามารถที่จะไปแกะเพิ่มเติม หรือไปฟังของอาจารย์ท่านไหนมาใช้งานได้หมดเลยนะครับ โอเค พื้นฐานที่ผมจะสอนในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเกริ่นง่ายๆนะครับ วลีง่ายๆ ลิกง่ายๆ โดยเน้นไปที่มือขวาเป็นหลักนะครับ การเกริ่นเราจะใช้เทคนิคการดีด แบบสะบัดเป็นหลักนะครับ เน้นไปที่มือขวาเลยนะ ให้เราลองเริ่มต้นจาก2โน้ตนี้ก่อนนะครับ ก็คือโน้ตที่1แล้วก็โน้ตที่2เหมือนเดิมครับ2โน้ตนี้ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ให้เราลองฝึกแบบนี้ครับผมช้าๆตามผมเลยนะครับ นะครับ การดีดแบบสะบัดนะ เล่นข้ามสายนะครับ สาย4แล้วก็สาย2นะครับ ลองสะบัดปิกที่สายที่2ดูครับ นะครับ ดีดสะบัดปิกแบบธรรมดา ดีดสะบัดปิกโดยเน้นไปที่สายที่2เล่นผสมกัน เราก็นั่งฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะชินจนกว่าเราจะคล่องในการดีดแบบข้ามสายแบบนี้นะเพราะว่าการเล่นเกริ่นนะมันต้องใช้การดีดข้ามสายเยอะนะลูกข้ามสายต่างๆมันต้องใช้งานเยอะพอสมควรเลยนะเราก็นั่งฝึกไปเรื่อยๆ ทีนี้พอเราเล่นคล่องแล้วนะเราลองเพิ่มโน้ตต่างๆในสเกลเข้ามาใช้งานดูนะครับให้อยู่ในพื้นฐานเหมือนเดิมนะลองเพิ่มโน้ตตัวที่3เข้ามาครับตรงนี้ครับ ลองดูมันจะเป็น lick นี้ สะบัด pick ด้วย ฝึกตามผมไปเลยนะครับช้าๆนะครับ ได้นะพอได้แล้วนะครับเราลองเพิ่มโน้ตตัวนี้เข้ามาครับผมลองเปลี่ยนดู เพิ่มโน้ตตัวนี้เข้ามาเราก็จะได้อีกหนึ่งวลี สะบัด pick หน่อย นะฮะเห็นไหมว่าเราจะไล่วลีเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆในเวลาที่เราเพิ่มโน้ตเข้ามานะครับทีนี้เราลองเพิ่มอีกตัวสิตัวที่5นะครับตรงนี้ นะครับลองดูครับเล่นลิกเดิม เห็นไหมมันเป็นโน้ตผ่านเฉยๆนะแต่มันเป็นตัวที่5ที่เราต้องเล่นเพิ่มเข้ามา เราก็จะได้วลีเพิ่มเข้ามา วิธีการฝึกนะครับเพื่อที่จะให้เราจำได้นะเวลาเราเล่น lick ไหนที่เป็น lick ใหม่ๆที่เรายังไม่เคยฝึกมาก่อนให้เราเล่นวนอยู่เหมือนเดิมนะครับเหมือนที่ผมสอนแกะลายที่ผ่านๆมานะครับก็คือให้เราเล่นวนเหมือนเดิมเลย เล่นจนกว่าเราจะคล่องนะครับลองเพิ่มความเร็วขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็โน้ตนี้ก็ยังใช้งานได้เหมือนกันนะครับโน้ตนี้ก็เป็นโน้ตผ่านได้เหมือนกัน เล่นเหมือนเดิมเลยจากที่เล่นแบบนี้ ก็ลองเล่นแบบนี้ดู เห็นไหมเราสามารถที่จะเพิ่มเติมโน้ตเข้ามาได้เลยนะครับในสเกลนี้นะ แล้วก็ลองเล่นสายที่1ครับก็คือเอาโน้ตนี้เพิ่มเข้ามาด้วย เนี่ย เหมือนเดิม อันนี้ก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งลิกนะครับ เอาสายที่1เข้ามา แบบนี้นะเราก็ลองเล่นวนตรงนี้ดูครับ ฝึกวนซ้ำๆจนกว่าเราจะเล่นคล่องนะครับโดยที่ไม่ต้องคิดนะครับก็คือเล่นไปเลยนะครับ เห็นไหมพอเราเล่นคล่องแล้วเราเล่นเบื่อแล้วเราก็ลองฝึกแกะลิกนี้เพิ่มเติมครับ ประมาณนี้ เห็นไหมโน้ตนี้ก็ยังเพิ่มได้เหมือนกันนะครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิม เห็นไหม เราสามารถที่จะเล่นวนไปวนมาแบบนี้ซ้ำๆ กลับไปกลับมาสลับไปสลับมานะครับเพื่อที่จะให้มันฟังดูแบบมือโปรหน่อยอะไรเงี้ยนะครับโดยหลักๆเลยเราก็เล่นแค่นี้แหละ ลิกง่ายๆแบบนี้ก็ยังได้ครับ นะครับเราลองเพิ่มโน้ตแล้วก็เล่นในฟอร์มเดิมเลยครับผมเล่นใน groove เดิมของเราเลยนะครับ โดยที่เราจะต้องเน้นไปที่ โน้ตตำแหน่งที่2เป็นหลักนะ การเล่นลายต่างๆก็จะมีโครงสร้างเหมือนกันนะการเล่นเกริ่นก็มีโครงสร้างของมันเหมือนกันนะครับก็คือเริ่มต้นเกริ่นนะครับเริ่มต้นเกริ่นนะครับเราจะใช้งานในตอนที่ กลองเขาลงศูนย์นะครับ ภาษาดนตรีบ้านเขาจะเรียกว่าลงศูนย์ลงศูนย์อย่างเงี้ยเนาะ หลังจากที่เขาลงศูนย์ครับตึกตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะให้เราลงคอร์ดตามเขาเลยนะครับ พร้อมกับการฝน pick นะครับตึกตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะ แบบนี้นะดูตัวอย่างครับ
ผลงานก่อนลำอยากลืมเมียเขาครั
ตึกตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะอะไรเงี้ย
บ อีละเปลี่ยนแพมเพิร์ดแล้วเราบอกขึ้นมาเด้อบัดนี้ ฟอนงามๆช้ำๆเด้อบัดนี้ฟอนงามๆฟอนงามๆ ละเธอ มีผัวอยู่แล้ว
อันนี้ก็คือลักษณะของการเล่นนะครับ โครงสร้างของมันนะก็จะมีการลงศูนย์นะครับแล้วก็เล่นคลอตามเนื้อเพลงไปเรื่อยๆนะครับหลังจากที่เราเล่นคลอตามเพลงไปจนจบแล้วนะครับมันจะมีลูกจบของมันด้วยนะครับมีลักษณะของการจบของการเล่นเกริ่นเหมือนกันนะ สรุปง่ายๆก็คือโครงสร้างของการเกริ่นก็คือลงศูนย์นะครับแล้วก็ไหลคอตามเนื้อเพลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลูกจบเหมือนกันนะครับอย่างเช่นลูกจบนะครับในคีย์ G minor ในจังหวะนี้ให้เราแช่ก่อนครับ ตึกตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะแล้วก็ ประมาณนี้นะลูกจบต่างๆนะ หรือจะเล่นแบบเก๋าๆหน่อยเหมือนที่ผมเล่นตอนต้นคลิป แบบนี้ก็ได้นะครับลองแกะตามผมดู อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือลูกจบทั้งหมดเลยนะครับที่เราต้องไปลองฝึกลองแกะดูนะว่าเราอยากได้รูปแบบไหนนะครับอย่างเช่นรูปแบบผมที่ต้องใช้ประจำหรือผมชอบบ่อยๆก็จะใช้รูปแบบนี้ง่ายๆนะครับ นะครับอันนี้คือลูกที่ผมใช้ประจำนะก็จะเป็นประมาณนี้ นะประมาณนี้ประมาณนี้ทีนี้เราลองไปฝึกดูทุกคีย์ด้วยนะครับฝึกดูทุกคีย์แล้วก็ลองไปเล่นดูตามเนื้อเพลงต่างๆนะครับ ลองไปดูว่าเพลงไหนมันอยู่ในคีย์ไหนแล้วก็ ลองไปฝึกตามดูลองไปไหลใส่ดูนะอย่างเช่นเพลงกุหลาบแดงอย่างที่ผมเล่นให้ดูตอนต้นคลิปนะครับ ง่ายๆกุหลาบแดงคีย์ G minor อย่างเงี้ยนะครับ ลองไหลดูเอาแบบพื้นฐานก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปแกะลูกอื่นเพิ่มนะครับเอาพื้นฐานให้มันคล่องทุกคีย์ทุกเพลงก่อน เห็นไหม คือลักษณะของช่วงนี้นะครับถ้าเราไม่เล่นลูกจบนะครับบางทีเราเป็นเครื่องนำนะบางช่วงเราเป็นเครื่องนำ เครื่องนำก็คือเราจะเป็นคนไหลอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย นะครับบางกรลำบางเพลงมันต้องลงศูนย์อีกครั้งที่หนึ่งนะครับเพื่อที่จะส่งให้กับนักร้องเขาร้องนะครับอย่างเช่นเพลงกุหลาบแดงเมื่อกี้เนี่ยจังหวะเนี้ย เนี่ย เราเล่นไปใช่ไหม เนี่ยพอเราส่งมาโน้ตเนี้ยมือกลองเขาจะรู้ทันทีเลยว่านี่คือจังหวะที่ต้องลงศูนย์อีกครั้งหนึ่งนะเพื่อที่จะให้นักร้องเขาร้องนั่นเองนะครับถ้าเรามาเล่นแบบนี้เราไหลไปเรื่อย ไอ้มือกลองก็จะหันแล้วเฮ้ยมึงจะลงตอนไหนวะเฮ้ยจะลงตอนไหนวะเนี่ยจะให้ลงศูนย์เข้าอีกตอนไหนอะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็จะไม่รู้ว่าเราจะลงตอนไหนอะไรเงี้ยฉะนั้นแล้วถ้าเราจะเล่นให้มือกลองเขารู้ด้วยนะครับเพื่อนสมาชิกในวงเขารู้ด้วยเราก็ต้องไหลไปเรื่อยๆ นะครับแล้วก็มีลูกจบลูกส่งแบบนี้นะครับ นะก็เอาลูกจบนี้ไปใช้งานก่อนครับพื้นฐานก็คือลูกจบที่ผมสอนไปเมื่อกี้ แล้วก็ นะครับเราต้องฝึกให้เป็นธรรมชาตินะ แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะพื้นฐานของการเกริ่นนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาทวนกันก่อนนะครับว่าตั้งแต่ผมสอนมาเริ่มต้นมีอะไรบ้างนะ อันดับแรกเลยนะครับเทคนิคในการเกริ่นนะครับเราก็จะใช้การดีดแบบสะบัดปิ๊กเป็นหลักนะครับ นะครับสำหรับมือใหม่ก็ลองฝึกจากลิกง่ายๆที่ผมสอนไปนะครับก็คือใช้แค่ 2-3 โน้ตก็พอนะครับ แล้วก็เล่นวนวลีเดิมซ้ำๆจนกว่าเราจะจำได้ พอเราจำได้แล้วเราก็ลองเปลี่ยนวลีใหม่ อะไรอย่างเงี้ย พอเราจำได้แล้วเราก็เปลี่ยนวลีใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับอันนี้คือลักษณะของการเกริ่นนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับจะขาดไม่ได้เลยก็คือลูกจบนะครับ ที่เราต้องเล่น ถ้าไม่มีลูกจบลูกส่งเราก็จะไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้นะครับ โอเคอันนี้คือเนื้อหาพื้นฐานทั้งหมดนะครับ ส่วนเนื้อหาต่อมานะครับผมก็จะสอน lick ต่างๆที่เป็น lick เพิ่มเติมในการเล่นเกริ่นนะครับอย่างเช่น lick นี้นะครับ ลองฝึกช้าๆนะครับลองเล่นตามผมช้าๆดูนะครับ ก็คือเริ่มต้นจากโน้ตที่1ตรงนี้ครับ แล้วก็เล่นสายเปิดสายที่3ตรงนี้ เทคนิคก็คือให้เราเอานิ้วชี้แตะไปที่สาย2นะครับแต่ห้ามกดนะครับก็คือกดที่สายที่1แต่ให้เราใช้ปลายนิ้วชี้มิ้วเอาไว้ที่สายที่2นะครับให้มันบอด นะครับฝึกเริ่มต้นเราอาจจะฝึกช้าๆก่อน เนี่ยอะไรแบบเนี้ย พอเราคล่องแล้วนะตรงนี้นะ ลองกระจายโน้ตให้มันทั่วคอ แบบนี้นะ ฝึกวนๆซ้ำๆให้มันจำได้ แล้วก็มาถึงตรงนี้ ไม่ยากใช่ไหม นะครับก็จบนะครับสำหรับเด็กนี้ นะครับก็กลับมาเล่นแบบแนวตั้งเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น lick เกริ่นอีกหนึ่ง lick นะครับที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ lick นี้ นะครับเล่นง่ายๆนะครับแค่เร่ง speed ให้มันเร็วขึ้นก็คือเล่นแบบนี้ นะครับดีดแล้วก็เกี่ยว แล้วก็สาย2ก็ทำเหมือนกัน นะครับดีดลง ดีดขึ้นปล่อย สายที่2ดีด แล้วก็เกี่ยว เนี่ยให้มันได้เสียงแบบเนี้ย นะครับลองเล่นให้มันเร็วขึ้น นะครับเราก็เล่นเหมือนเดิมนะครับพอเล่นจบแล้วเราก็เล่นเหมือนเดิม ประมาณนี้เองนะครับง่ายๆนะครับ lick ต่างๆพวกนี้เราจะไม่สามารถที่จะเอามาต่อเติมหรือเอามาสอดแทรกได้เลยนะถ้าเราเล่นพื้นฐานที่ผมสอนไปรอบแรกไม่ได้นะครับฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญมันจะอยู่ที่พื้นฐานการเล่นเกริ่นนะครับ นะพื้นฐานพวกนี้เราต้องเล่นให้มันชินให้มันสามารถที่จะเล่นไหลลื่นไปได้เรื่อยๆเลยนะโดยที่เราไม่ต้องคิดนะครับโอเค อย่าลืมนะครับการที่เราไปฝึกเล่นใส่เพลงต่างๆเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่า ต้นฉบับเพลงนั้นนะมีอารมณ์เพลงเป็นแบบไหนความรู้สึกเป็นแบบไหนช่วงไหนที่เราต้องเร่ง speed นะครับ หรือว่าช่วงไหนที่เราต้องเล่นแบบ slow slow หน่อยช้าๆหน่อย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์แล้วก็เพลงที่เราแกะด้วยนะครับว่าเราแกะเพลงเยอะไหมเราฟังเพลงเยอะไหมนะครับในบางช่วงในบางท่อนที่เราต้อง speed ที่เราต้องช้า เพื่อที่จะให้เข้ากับอารมณ์เพลงหรือบางช่วงที่เราต้องใส่ lick ต่างๆที่ผมสอนไป มันก็จะทำให้การเกริ่นของเรามีเสน่ห์มากขึ้นนะครับในการเล่นกีตาร์ลายพิณนะฉะนั้นแล้วนะครับเราต้องฝึกพื้นฐานให้มันคล่องให้มันชินก่อนนะครับเราถึงจะสามารถที่จะกำหนดได้ว่าท่อนไหนเราจะ speed ท่อนไหนเราจะช้าท่อนไหนเราจะใส่ lick นี้ lick นี้ lick นี้อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต้องฟังเพลงให้มันเยอะๆด้วยนะครับฟังจากที่ผมเกริ่นให้ดูในหลายๆบทเพลงก็ได้ที่ผมเอา cover ลงให้ดูนะครับ โอเคหวังว่าเนื้อหาวันนี้จะมีประโยชน์นะครับไปเจอกันใหม่ในเนื้อหาถัดไปได้เลยครับผมสวัสดีครับ